สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับกอฟและช่อง DaraYan Channel กันอีกครั้งนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปดูดวงภาพรวมนะคะ 4 เดือนสุดท้ายของปี 2568 ของเพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์นะคะ ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าอันนี้เป็นดวงภาพรวมโดยรวมเนาะไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลคนใดคนหนึ่งดังนั้นแล้วเนี่ย ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ รับฟังรับเอา รับฟังคำทำนายตรงนี้เนี่ยเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางหรือเป็น guideline คำแนะนำเท่านั้นเนาะอย่าไปอินอย่าไปซีเรียสอะไรกับมันเยอะนะคะ ถ้าคำทำนายตรงไหนที่รู้สึกว่ามันดีเป็นพลังงานดีๆ ก็รับเอาตรงนั้นไป แต่ว่าถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่ดีรู้สึกไม่โอเค หรือว่าฟังแล้วมันไม่คล้ายกับชีวิตเราเลยเนาะอะไรเงี้ยก็ฟังมันผ่านไปนะคะ อย่าไปใส่ใจอะไรเยอะเนาะ นะ ก็ สิ่งที่อยากจะบอกอีกอย่างก็คือดวงมันก็เป็นส่วนหนึ่งอะนะคะของชีวิตเราเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดที่จะมากำหนดชีวิตเราได้ สิ่งที่จะกำหนดชีวิตของเราได้นั่นคือกรรมนะคะ หรือการกระทำนั่นเองมันก็จะมีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีเนาะถ้าเราเลือกจะทำแต่สิ่งดีๆ คิดดีพูดดีนะคะหมั่นทำบุญทำทาน แน่นอนว่าสิ่งดีๆก็จะตามมานะคะ แต่ถ้าเราเผลอไปทำสิ่งที่มันไม่ดีหรือว่า ไปคิดไม่ดีไปทำอะไรที่มันแบบเป็นสิ่งที่มันผิดศีลธรรมอะไรเงี้ยก็ ต้องยอมรับว่าผลที่มันจะตามมามันก็ต้องไม่ดีนั่นเองนะคะนะ โอเคอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเรา มาเริ่มต้นรับฟังคำทำนายกันเลยนะคะ ในส่วนของหน้าไพ่เราได้มีการเปิดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของภาพรวมเนาะมีทั้ง Oracle Card นะคะจาก Angel Answer นะคะแล้วก็มีในส่วนของไพ่ยิปซีด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของไพ่ Oracle กันก่อนนะคะ 3 ใบตรงนี้ใบที่เพื่อนๆได้นะคะจะเป็น Helpful People นะคะแล้วก็ใบที่ 2 นะคะเป็น A Year From Now และใบที่ 3 นะคะ You're Ready สามใบนี้มาบอกอะไร เรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่ไพ่จะบอกก็คือ จากนี้ไปอ่ะอีกประมาณปีนึงอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆอ่ะพร้อมแล้วนะที่จะเป็นคนที่ ทำอะไรก็ตามที่จะเป็นการช่วยเหลือสังคมหรือว่าช่วยเหลือผู้อื่นอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นก็ดี หรือว่าการให้ความรู้ผู้อื่นก็ดี หรืออะไรก็ตามอะที่มันจะเป็นการช่วยส่งเสริมช่วยเหลือผู้คนอะไรอย่างเงี้ยก็คือหลังจากปีนี้ นะ ต้องทำให้มันเต็มที่แล้ว ถ้าใครมี plan หรือว่ามีเป้าหมายว่าอยากจะ ทำอะไรที่มันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับในเรื่องของการแบบช่วยเหลือผู้คนอะไรอย่างนี้เนาะ นะคะ สิ่งที่เราเห็นจากไพ่ยิปซีเนาะจาก4ใบแรกก่อนนะคะ เพื่อนๆได้เป็น4ไม้นะคะ7ดาบออกขออภัย5ดาบนะคะ Justice แล้วก็ Empress นะคะ น่าจะมีอะไรที่มันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ ตัวสัญญาก็ดีหรืออะไรที่ มีความเกี่ยวข้องกับพวกข้อกำหนดเงื่อนไขข้อกฎหมายต่างๆนะคะอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ามันเป็น5ดาบเนาะบางอย่างในตัวเอกสารสัญญาที่เรากำลังจะไปทำหรือว่า กำลังต้องไปทำอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะมีอะไรที่มีนอกมีในดูแบบ ไม่ตรงไปตรงมาดูไม่ชัดเจนดูแบบคลุมเครืออันนี้อาจจะต้องระวังเนาะถ้าใครที่แพลนว่าอยากจะซื้อหาที่อยู่อาศัยใหม่นะคะหรืออาจจะอยากยกย้ายก็ได้นะบางคนอาจจะแบบอยากจะไปเช่าคอนโดที่ใหม่ไปซื้อคอนโดที่ใหม่หรือไป เช่าที่อยู่อาศัยที่ใหม่อันนี้ก็เป็นไปได้ในเรื่องของแบบอาจจะเป็นการต่อสัญญาก็ดีหรือการไป ทำสัญญาที่ใหม่เลยอะไรเงี้ยดูให้ดีนิดหนึ่งนะคะ 4ใบล่างตรงนี้ที่เพื่อนๆได้นะคะเป็น5ไม้เนาะThe Magician นะคะ4ถ้วยแล้วก็ราชาเหรียญนะคะ คือถ้าจาก8ใบรวมกันนะ ถ้ามันมีความเกี่ยวข้องกันเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าถ้ามันมีอะไรที่รู้สึกว่าอ่านแล้วมันตุกติกหรือรู้สึกว่าแบบมันไม่ชอบมาพากลไม่ตรงไปตรงมาถ้าตามหน้าไพ่นะ เขาก็บอกว่าให้เราอะ ต้องสู้นะ ต้องสู้เพื่อให้ ได้ในสิ่งที่เราควรจะได้ตามสิทธิที่เราควรจะได้นะคะนะ ไม่อย่างนั้นแล้วอะค่ะมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรเดียถ้าเราไม่อ่านให้ถี่ถ้วนให้ดีอะแล้วเราไปเซ็นแล้วอะไรเงี้ยไปเซ็นรับไปเซ็นแบบตกลงไปแล้วอะมันจะกลายเป็นว่า ท้ายที่สุดแล้วเราจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ไงเพราะว่าเราเซ็นไปแล้วเนาะแล้วก็อาจจะไม่เป็นไปตามในสิ่งที่เราต้องการหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ มีความรู้สึกว่าแบบนั้นนะแล้วก็ ถ้าใครที่กำลังจะต้องไปซื้อบ้านใหม่อันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือก่อนที่จะเซ็นรับบ้านค่ะให้ตรวจ บ้านให้ดี เนาะ ถ้าตรวจแล้วมันยังมีอะไรที่มันแบบจำทางโครงการหรืออะไรเงี้ยเขาจำเป็นที่จะต้องแบบดูแลซ่อมแซมให้เราหรือทำให้เราให้มันดีตรงตามสเปคอะก็ให้เขาทำให้เสร็จก่อนนะคะแบบ 100% ก่อนแบบมันโอเคก่อนอะเอาให้ว่าผู้ที่เราให้เขามาช่วยตรวจรับอะเขาบอกว่าโอเคอันเนี้ยได้และดีและอะไรเงี้ยมันจะไม่มีปัญหาในอนาคตหรือว่า มันจะไม่ส่งผลกระทบต่อการแบบเข้าอยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องดูให้ดีนะคะ แล้วก็ อะไรอีก อะไรอีก ในเรื่องของ นิดนึง ใครที่ทำงานที่มันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับในเรื่องของการสื่อสารเนาะ โดยเฉพาะทางด้านแบบออนไลน์อะไรเงี้ย อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการ ใช้คำพูดเนาะ ในการทำคอนเทนต์ต่างๆนะคะ สื่อต่างๆที่จะนำเสนอออกไปอะไรเงี้ย บางอย่างมันอาจจะไปผิด ข้อกฎหมายหรือว่าข้อกำหนดอะไรหรือเปล่า อย่างบางคนเนี่ยอาจจะแบบใช้เสียงประกอบที่มันแบบละเมิดลิขสิทธิ์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะต้องระวังตรงนี้ไว้นิดนึง นะคะนะ อย่างอื่นเหรอ เท่าที่ดูนะ ประมาณนี้นะคะ ในช่วง 4 เดือนสุดท้ายนี้นะ แต่ถ้ามองจากใน Oracle Card อะค่ะ อีกนิดนึง ถ้ามันจะมีสิ่งที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับตัว Oracle Card อาจจะมีคนเข้ามาขอคำปรึกษาอะไรเราบางอย่าง ซึ่งมันอาจจะมีความเกี่ยวเนื่องไปกับ ในเรื่องของตัวกฎหมาย ตัว เงื่อนไขข้อกำหนดบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะ คือบางสิ่งบางอย่างอะในเรื่องของมโนธรรมก็ส่วนหนึ่ง แต่ในเรื่องของความถูกต้องของกฎหมายก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนึกออกไหม สมมติว่ามีคนมาปรึกษาเราว่า เอ้ย ทำยังไงดีเนี่ย เราไปเซ็นอันนี้มาแล้วมันแบบ เสียเปรียบอะ คือเซ็นไปแล้วแล้วมันเสียเปรียบอะไรเงี้ย แล้วเพิ่งมารู้ เพิ่งมาเห็นอะไรเงี้ย โอเคแหละว่าในแง่ของมโนธรรมหรือศีลธรรมคือมันก็ต้องเห็นอกเห็นใจใช่ไหมว่า มันเขาไม่ควรทำอย่างนั้นนะโน่นนี่นั่น แต่ในเมื่อ คนที่มาขอคำปรึกษาเราอะ เขา เซ็นยอมรับไปแล้วอะ นึกออกไหม มันคือการยินยอมไปแล้วอะ ดังนั้นแล้วอะ สิ่งที่จะทำได้ก็คือช่วยเขาหาวิธีการในการที่จะแบบว่า แก้ไข หรือพยายามแบบ หาวิธีการที่จะทำให้เขาเสียหายน้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องเป็นไปในเวนั้นมากกว่า ไม่ใช่ไปแบบเหมือนไปแนะนำในเวที่ มันไม่สามารถทำได้จริงอ่ะ เพราะว่าถ้าตามความเป็นจริงแล้วในเรื่องของกฎหมายเนาะ การเซ็นยอมรับไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยไปแล้ว มันคือการยินยอมของฝั่งนั้นไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะ มันอาจจะต้องเข้าไปสู่กระบวนการสู้ด้วยกฎหมายแทนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อาจจะต้องเป็นไปในเวแบบนั้นอะไรประมาณเนี้ย อาจจะมีเหตุการณ์ประมาณเนี้ยเกิดขึ้นได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการในส่วนของ เรื่องดีๆกันบ้างดีกว่า เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนออกเข้าไป ในช่วง 4 เดือนนี้เนาะของเพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์นะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ใบแรกนะคะเป็น 5 ไม้นะคะ ใบที่ 2 เป็น 2 เหรียญค่ะ ใบที่ 3 เป็น The Moon และใบที่ 4 นะคะ ตรงนี้เป็น Empress เรามองว่า Empress ตรงนี้กับ Empress เมื่อกี้ต้องมีความเกี่ยวข้องกันแน่เลยอะอาจจะเป็นผู้ใหญ่ในบ้านเราอะพี่สาว คุณแม่ คุณย่า คุณยาย หรืออาจจะเป็น ใครสักคนที่มีอิทธิพลกับชีวิตเราอะ เขาจะเข้ามามีบทบาทเนาะกับตัวเราในช่วง 4 เดือนสุดท้ายตรงนี้นะคะ ถ้าถามว่า 4 ใบตรงนี้เนี่ย เรื่องดีๆอะไรจะเกิดขึ้นหรอ เรามองว่า ในเรื่องของข้อพิพาทเนาะ การทะเลาะ เดี๋ยวขอไป การทะเลาะถกเถียงหรือข้อพิพาทใดก็ตามที่มันมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับในเรื่องของการเงินที่มันแบบไม่ชัดเจนไม่คลุมเครือหรืออาจจะหมายถึงในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆก็ได้นะคะ ตรงนี้อาจจะหมายถึงอย่างที่บอกไปว่าในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยก็ได้นะมันก็มีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับในเรื่องของการเงินเนาะ มันจะได้รับการแก้ไขหรืออาจจะได้รับการช่วยเหลือจาก ผู้หญิงนะคะที่เขามีความเป็นแบบ อาจจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเราอย่างที่บอกไปว่าอาจจะเป็นคุณแม่นะคะ พี่สาวหรือว่าเป็นคุณย่าคุณยายหรืออาจจะหมายถึงใครสักคนที่เป็นที่ปรึกษาของเราที่เป็นผู้หญิงนะคะที่เขาดูแบบมี power ดูเป็นคนสวยดูเป็นคนชอบแต่งตัวอะไรเงี้ยก็ได้นะ Empress เนาะประมาณนั้นนะคะดูว่ามีความเป็นแม่ดูมีความแบบ เมตตาใจดีเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้ หรือถ้าใครที่พยายามที่จะมีบุตร บริวารมาสักระยะหนึ่งแล้วอะไปทำหลายๆวิธีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่า มีโอกาสที่ เราจะต้องเขาเรียกมีโอกาสที่เราจะมีทายาทได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราอาจจะต้องไปทำมาอย่างเช่นไปทำเขาเรียกอะไร IVF ป่ะ ที่ไปทำแบบ การฝากไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะต้องมีขบวนการมีขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยน่าจะไม่ได้เกิดขึ้นจากแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะในช่วง4เดือนสุดท้ายตรงนี้ใบแรกนะคะเป็นอัศวินเหรียญใบที่2เป็น The Fool ใบที่3เป็น1เหรียญและใบที่4เป็นเด็กถือดาบ ส่วนใหญ่เป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะ เรามองว่าสิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังนะคะบางคนอาจจะหมายถึงในเรื่องของการเสี่ยงโชคเนาะบางทีมีโชคเล็กๆน้อยๆเข้ามาแล้วอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะ มีเพิ่มได้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังมันอาจจะไม่ได้เป็นไป ตามในสิ่งที่เราต้องการประมาณนั้นนะ ดังนั้นเวลาที่เราแบบมีโชคดีอะไรเข้ามาค่ะก็ถ้าเป็นตัวเงินเนาะพยายามแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญนะคะแล้วก็อย่าโลภมากได้เท่าไหร่ก็ยินดีกับเงินที่ได้มาเท่านั้นนั่นเองนะแล้วก็ บางคนนะอาจจะรู้สึกว่าอยากจะแบบปลดแอกชีวิตเนาะรู้สึกว่าอยากจะแบบลองทำอะไรบางอย่างซึ่ง มันเป็นอะไรที่ เขาเรียกอะไรบางคนอาจจะอยากออกจาก safe zone ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากลองทำอะไรที่มันแปลกใหม่ไปเลยที่มันแบบดูท้าทายชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะ คือถ้ามันขึ้นมาอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าบางทีบางอย่างมันอาจจะ อย่าผลีผลามดีกว่าอย่าผลีผลามทำอะไรด้วยสติเนาะอย่าไปทำอะไรแบบรวดเร็วแบบอุ๊ยอันนี้น่าทำทำเลยอันนี้น่าซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปทำอะไรตามอารมณ์แบบนั้นนะคะแล้วก็ถ้าดูจากในส่วนของไพ่ Oracle ที่ขึ้นมา3ใบตรงนั้นด้วยเรามองว่า คือบางคนเนาะพอเราให้คำปรึกษาใครสักคนไปหรือว่าแบบช่วยเหลือใครสักคนไปแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมัน เห็นผลดีมันดีมันโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยรู้สึกดีการช่วยเหลือคนอื่นเป็นสิ่งที่ดีค่ะแต่บางทีเราอาจจะต้องประเมินตัวเราเองด้วยประมาณตัวด้วยว่าเราช่วยเขาได้แค่ไหนได้ประมาณไหนที่จะไม่เป็นการเบียดเบียนตัวเองแล้วก็ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะคะมีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของคำแนะนำนะคะจาก Journey Oracle นะคะหรือว่าเด็กหญิง Apple นั่นเองนะ มาดูกันว่าไพ่หรือการ์ดที่เพื่อนๆได้นะคะจะเป็นใบไหนเนาะ ก็จะได้เป็น ใบนี้นะคะเป็น Calm นะคะหรือว่าสงบนั่นเองนะ มาดูกันว่าเด็กหญิง Apple มาบอกอะไรเพื่อนๆนะคะ Calm หรือว่าสงบนะคะ เด็กหญิง Apple นั่งบนโซฟาเพียงลำพังหันหลังเฝ้ามองออกไปที่นอกหน้าต่าง บนโต๊ะมีแก้วชาและหนังสือวางเตรียมไว้โดยไม่มีสิ่งใดที่เข้ามารบกวนนับเป็นช่วงเวลาของการได้อยู่ตรงนั้นณเวลานั้นกับตนเองอย่างแท้จริง พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าปล่อยแสงสีทองอาบไปทั่วห้องให้ความอบอุ่น สงบผ่อนคลาย ต้นไม้ที่รายล้อมอยู่เบื้องหลังและพุ่มไม้ที่ห้อยลงจากเพดานแทนความอุดมสมบูรณ์ภายในที่ใจลึกๆโหยหาอยู่ หากรู้สึกเช่นนี้ก็ขอให้ชวนให้เรา ได้พาตนเองกลับสู่ความสันติสุขในใจตนเองบ่อยๆ ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ถ้า มีเวลาเนาะหรือเราควรจะหาเวลาที่จะได้อยู่กับตัวเองอะค่ะนั่ง ทำอะไรที่มันเป็นกิจกรรมง่ายๆอ่านหนังสือจิบชานั่งมองดูวิวเงียบๆคนเดียวอะไรเงี้ยเป็นช่วงเวลาที่ สงบจิตสงบใจเนาะเรามองว่าความสงบตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเกิดสมาธินะคะแล้วก็มันจะทำให้เรามีสติและปัญญาเกิดขึ้นนั่นเองนะ ก็พอเรามีสติปัญญาเราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆหรือมองเห็นเหตุการณ์ต่างๆตรงหน้าได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ โอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปดูดวงรายเดือนเอาขอไปคลิปดูดวงภาพรวม4เดือนสุดท้ายของปี 2568 นะคะของเพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์นะคะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการอ่านไพ่ทำนายไพ่ของเขาสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะหรือถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากจะช่วยสนับสนุนการทำช่องนะคะก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะหรือปุ่มขอบคุณหรือช่วยดูโฆษณาจนจบอันนี้ก็จะเป็นการช่วย support การทำช่องได้เป็นอย่างดีค่ะ โอเควันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ